ลอดภัย คนไข้ปลอดภัยที่สุด ได้ผลลัพธ์ผ่าตัดที่ดีที่สุด ได้รับการบริการที่ดีที่สุดแม้ว่าจะแค่จัดเรียงไขมันนะ
ดีที่สุด
ก็คือเอาไขมันมาปลูกถ่ายบนใบหน้าเฉยๆเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องมีการตรวจร่างกายละเอียด
ครับ
บอกว่าตรวจปุ๊บ ปรากฏว่ามีเม็ดเลือดขาวต่ำสุดท้ายคือเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
อุ้ย
ที่มีอะไรอยากจะดูเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีอะไรอยากจะถามแล้วตอนนี้ช็อกอยู่
หรือว่าอยากจะจองคิวผ่าตัดเลยไหมครับ
<laughs> กันมันเหมือนห้องรับ Hermes อะ
ถูกก็ภรรยาก็เห็นแล้วชอบ ก็เลยพยายามสร้างทุกอย่างให้ใกล้เคียง
อ่า เลยค่ะพร้อมค่ะ คือใช้เวลาประมาณ1 นาทีอะชงกาแฟเร็วกว่านี้อีกเนี่ยรู้ผลแล้วเนี่ย
เนี่ย 0.4 มิล
โอ้ my lord
เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ คราวนี้ซิลิโคนมันก็คือสิ่งแปลกปลอม เขาเรียกความเข้มของแสงก็คือจะเท่ากับกะโหลกเลยก็จะสีขาวเวอร์ๆเหมือนกัน
อืม
แต่ส่วนตรงเนี้ยที่เราเห็นเป็นสีขาวขุ่นเนี่ยนะครับ ขาวขุ่นเนี่ยคือเนื้อจมูกเรา
อ่าอืม
คุณเอ็ดดี้นึกออกเนาะ นี่คือซิลิโคนที่วาง ตรงนี้คือปลายจมูก
อืม
ไอ้รูตรงนี้คือรูจมูก
อืม
นะครับ เห็นนะครับ ตรงนี้คือรูจมูกด้านข้างนะ
อืม
จะเห็นว่าหัวซิลิโคนคุณเอ็ดดี้อยู่ตรงนี้
อุ้ยโคตรใกล้เลย
ที่คุณเอ็ดดี้บอกว่าไปถามมากี่หมอ ทุกคนก็บอกคนนึงก็บอกบาง คนนึงก็บอกไม่บาง
บางบอกไม่บาง
ไม่ต้องมโน
แล้วยังไงอุ้ยบางชิบหายอุ้ย
เราไม่ต้องมโน เราเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาคุยนะครับดังนั้นเราก็มาดูไงว่าซิลิโคนเนี่ยมันมาถึงตรงนี้
อืม
แล้วตรงนี้หนาเท่าไหร่เราวัดได้ด้วยนะ
อุ้ย
โอ้อยากรู้ไหม
อยากรู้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 เพราะมาถึงที่แล้วอยากรู้ครับ
คุณเอ็ดดี้อยากรู้ไหมว่าปลายจมูกตรงเนี้ยทิ่มๆเนี่ยอยู่กี่มิล เดี๋ยวผมมาดูกันว่ากี่มิลนะครับ
ขอเป็นลมแป๊บนึง
คุณเอามาทายหวยด้วยแทงหวยคุณเอ็ดดี้ให้กี่มิลผมให้
ขอยาดมไหมครับ
0.8 มิล
โอ้ย 0.8 มิลนี่มันอ่ะขอ1
คุณเอ็ดดี้เอากี่มิล
มิลแล้วกัน
อัน1 มิลตรงนี้แล้วก็ลากมานี้นี่คือจุดที่บางที่สุดนะคุณเอ็ดดี้เดาถูก1 มิล
ขอมา5 บาทหมอ
1 มิลครับจมูกคุณเอ็ดดี้
1มิลนี่คือแย่มากป่ะหมอ
ก็1 มิลคุณเอ็ดดี้ไปวัดดูสิ1 มิลมันหนาเท่าไหร่1 มิลอ่ะ คือตอนนี้ยังไม่ทะลุที่หมอเคยเจอจะทะลุก็คือซิลิโคนตรงนี้วัดมาเนี่ยไม่เหลืออะไรให้วัดได้เลย
อุ้ย
ก็คือหัวขาวๆเนี่ยทิ่มอยู่ปลายจมูกตรงนี้เลย ขาวๆเนี่ยไม่เหลือแม้แต่นิดเดียว
นี่ไม่กล้าบีบสิวเซียนแล้วนะ
นั่นแหละคือจะทะลุ นะครับแต่ถ้าอย่างนี้คือ1 มิลแปลว่ามันก็ยังมีความหนาอยู่แต่มันจะเหลือจน ไม่เหลืออะไรให้วัดเมื่อไหร่ไม่รู้ เพราะอะไร
คือมาใจนี่ไปเรื่อยๆใช่ไหมหมอ
เพราะว่าก็นี่ไงดูจากรูปเนี่ยซิลิโคนเนี่ยมันก็มีการไหลลงล่างได้เนาะ
อืม
เวลาเราใช้งานเราก็เอามือสัมผัสปลายจมูกบ่อยๆเนื้อเราก็ถูกดันเข้ามาชนซิลิโคนได้ ดังนั้นเนื้อตรงนี้มันก็มีโอกาสบางลงเรื่อยๆได้ทั้งชีวิต
อืม
ตอนนี้คุณเอ็ดดี้อาจจะ1มิลอีก5ปีคุณเอ็ดดี้มา CT อาจจะเหลือแค่ 0.2 มิลก็ได้ใครจะไปทราบถ้าถามว่าดีที่สุดมันไม่ควรมีซิลิโคน
อืม
เพราะว่าหมอแก้มาเยอะไงหมอรู้ว่ามีซิลิโคนอยู่เดี๋ยวมันก็มีปัญหา
ครับ เกินน้ำลายเลย
5 ปี 10 ปีคือบางคนไม่ได้มีปัญหาแค่จะทะลุนะ
ครับ
ที่เคยเจอบ่อยมากสมัยนี้คือติดเชื้อ ก็คือแบบมีซิลิโคนอยู่แล้วเป็นสิวขึ้นไปสมมติเป็นสิวที่ปลายจมูกเนี่ยคนเราเป็นสิวได้เชื้อโรคในใบหน้าเรามีไงแล้วพอมีเชื้อโรคเข้าไปปุ๊บเชื้อโรคมันก็ลามเข้าไปใน1มิลตรงเนี้ยแล้วพอไปถึงซิลิโคนปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะเวลาเป็นสิวเนื้อมันจะยุ่ยแล้วพอเราบีบมาตรงนั้นก็จะแตกออกเพลออกมาเหมือนกันครับ
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ นี่ชอบบีบเสียวเซียนตรงจมูกมากนี่ไม่กล้าบีบแล้วเนี่ย
พอตรงเนี้ย ถ้าโชคร้ายเป็นสิวตรงเนี้ย1มิลเนี่ยเราเชื้อโรคมาลามไปในเนื้อปุ๊บมันยุ่ยไปหมดมันก็ทะลุถึงซิลิโคนไง ทะลุออกมาปุ๊บจบเลยนะคุณเอ็ดดี้จะใส่
เฮ้ย
จะเอาซี่โครงมาแก้ให้จมูกสวยไม่ได้แล้วนะ
แล้วตรงเนี้ยหมอตรงนี้คือไม่มีพื้นที่แล้วป่ะ
เนี่ยตรงสันตรงเนี้ยบางมากตรงเนี้ยคือน้อยกว่าตรงนี้อีกมีเนื้อเยอะตรงนี้ครับก็คือตรงช่วงปลายจมูกคุณเอ็ดดี้
มันดูบางมากเลย อืม
ก็คือตรงช่วงสูงกว่าหัวซิลิโคนตรงเนี้ยมีเนื้อถ้าตรงนี้วัดนะครับก็โอ้โหไม่อยากวัดเลยมันวัดไม่ได้ไง
ซูมเลยครับกล้อง
0.4 มิล เนี่ยเดี๋ยวปลายจมูกคุณเอ็ดดี้ที่1มิลเนี่ยก็จะเหลือเหมือนสันจมูกเนี่ย 0.4 มิล
โอ้ my lord
เมื่อไหร่ไม่รู้ครับปีนี้ก็ได้ปีหน้าก็ได้ดังนั้น
สงสัยต้อง plan แล้วล่ะ
ถามว่ามันหลายแบบคือถ้าคนไข้มาจากต่างประเทศอ่ะ ส่วนใหญ่บางคนแบบกลัวจะทะลุพอมา CT เหลือแค่1มิลแบบนี้คนไข้บางคนบอกขอแก้เลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามันเกิดทะลุที่เมืองนอกขึ้นมามันเรื่องใหญ่ จะหาหมอที่คือหมอต่างชาติเนี่ยเขาไม่ถนัดการเสริมให้โด่งนะครับ
อืม ครับ
เขาถนัดแต่ลดจากโด่งอยู่ให้เตี้ยลงซิลิโคน
อืม แต่1 มิลนี่ถือว่าน้อยแล้วใช่ไหมหมอ
น้อยสิน้อย
น้อยแล้ว1 มิล สันก็ทะลุนะครับเมื่อกี้ไม่ได้พูดนะ
ตอนนี้ช็อกอยู่ ขอยาดมด้วย
เรา CT เราสามารถดูได้หมดเลย ดูได้เลยว่ากระดูกอ่อนที่จมูกเขาเป็นยังไงบ้างกระดูกแข็งเป็นยังไงบ้างข้อดีของคุณเอ็ดดี้คือตรงแนวเป็นเส้นตรงเลยเนี่ย
อืม
ข้อดีนะแต่ซิลิโคนเอียงอยู่
ครับ
เห็นไหมตรงนี้เอียงขวานิดๆอยู่นะครับอย่าไปชะล่าใจนะครับเป็นสิวตรงไหนก็ทะลุยิ่งตรงนี้ยิ่งบางๆเห็นไหม
อืม <laughs> เอียงเลยอ่ะ อืม
ตรงเนี้ยกี่มิลนะโอ้ไม่อยากจะวัดเลย วัดแล้วเดี๋ยวคุณเอ็ดดี้บอก
วัดเลยครับ เรารีวิวแบบจริงใจอุ้ย
0.4 มิล1มิลยังไม่ถึงเลยตรงสันจมูกคุณเอ็ดดี้เนี่ย
เป็นรุ่น
เป็นคุณเอ็ดดี้ต้องล้างหน้าดีๆเลยนะ
อืมใช้เวลานานไหมครับหมอเวลาสมมติแก้พักฟื้นอะไรเงี้ย
พักฟื้น
เดือนอยู่เนาะ
ไม่นาน
อื
ผ่ากระดูกอ่อนซี่โครงถ้าผ่าโดยอาจารย์ศัลยกรรมทรวงอกที่ผมเชิญมาเนี่ยจะเจ็บเยอะแค่วันแรกวันเดียว เจ็บเยอะนี่คือแบบเดินได้นะอะไรได้แค่รู้สึกแบบตึงๆเหมือนเจ็บกล้ามเนื้อ
ครับ อืม
day 2เนี่ยคือความเจ็บลดลงไป 50% ไม่เกิน
อืม
3 วันเดินป่อเดินแบบชิลมากเลย7
อืม
วันนี่คือสบาย
ครับ
เดิน7 วันนี่เดินมาโรงพยาบาลสบายเลย
ต้องอยู่โรงพยาบาลกี่วันนะครับ
วันเดียวครับ
อ๋อวันเดียว
1-2 วัน แล้วแต่ว่าเคสนั้นแบบมีเลือดออกเยอะมากน้อยแค่ไหนที่มีอะไรอยากจะดูเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพิ่มเติมไหมครับ
อืม ครับ ไม่มีอะไรอยากจะถามแล้วครับตอนนี้ช็อกอยู่
หรือว่าอยาก จะจองคิวผ่าตัดเลยไหมครับ จองคิวผ่าตัดข้างบน
<laughs> จองคิวนี่แหละ2 เดือนใช่ไหมครับ
จองคิวผ่าตัดข้างบน2 ปี luxury รอได้ไหม
อืมไม่ได้
luxury ไม่รอ luxury
ไม่ได้
ดังนั้นเราเป็น Luxury Plastic Surgery Center
ครับอืม
ถ้า Luxury เนี่ยโอเคเดือนหน้าหมอเปิดได้เลย
อ๋อ
ถ้ามีว่างนะเพราะว่าทุกเดือนเนี่ยคือหมอจะผ่าตัดได้แค่เดือนละ7เคส
โอเคครับ ครับเข้าใจ
นะครับ ก็อย่างเดือนนี้ไม่ได้เดือนหน้าเต็ม
เพราะหมอทุกคนที่อยู่ในทีมคือฮอตทุกคน
โอ้โห อาจารย์ศัลยกรรมทรวงอกก็ฮอตมาก
Luxury คือปลอดภัย safety อืม
ปลอดภัย คนไข้ปลอดภัยที่สุด ได้ผลลัพธ์ผ่าตัดที่ดีที่สุด ได้รับการบริการที่ดีที่สุดอยากพามาดูที่นี่นะที่นี่เขาเรียกว่าแผนก
ดีที่สุด อืม emergency room
ฉุกเฉิน emergency room บางคนจะบอกว่า เอ๊ะ มันสำคัญยังไงนะ คุณดี้ลองนึกออกนะ ลองดูว่าถ้าสมมติแบบคุณดี้มีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันจะต้องมีทีมพยาบาลเข้ามากรูรุมเต็มไปหมดเลย
ครับ อืมครับ
ที่เปิด 24 ชั่วโมง มีแพทย์ emergency โดยเฉพาะเนี่ย
อืม
ทำงานคืนหนึ่งประมาณ 3-4 คน นะครับซึ่งเขาเนี่ยคือความปลอดภัยพอดีแผนกหัวใจกับ
อืมโอเค ครับ
ห้องผ่าตัดจะอยู่โซนเดียวกัน
อืม
ครับ มันมีสาเหตุ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ครับ แผนกหัวใจนะฮะ
เดี๋ยววันนี้จะพาคุณเอ็ดดี้มา
มีความสำคัญอย่างไร
คือมันมี2อย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะก็ได้ หรือว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดก็ได้
อืม
ก็คือไม่มีเลือดไปเลี้ยงหัวใจ
ครับ อืม
ดังนั้นแผนกหัวใจสำคัญมากเวลาผ่าตัด
ครับ
หรือว่าจะไม่ผ่าตัดก็ตาม เนาะ
อืม
ที่นี่เนี่ยคือปกติเวลาตรวจร่างกายก่อนผ่าตัดอ่ะ
ครับ
ที่เนี่ยจะให้เป็นคุณหมอโรคหัวใจเนี่ยเป็นคนตรวจ
ครับ
อย่างละเอียดทุกเคส ใช้คำว่าทุกเคส
อืม
จะไม่ใช่หมออายุรกรรมเฉยๆเพราะอะไรเพราะว่า โรคหัวใจมันคือเรื่องใหญ่ ดังนั้นเนี่ย
มันซับซ้อนมาก
ใช่ครับดังนั้นหมอหัวใจต้องซักประวัติตรวจร่างกายอย่างละเอียด บางคนถ้าอายุเยอะก็จะต้องมีการทำเอโคบางคนต้องมีวิ่งสายพาน
อืม เอ็กโคคืออะไรครับ
เอโคคืออัลตราซาวด์หัวใจ เพื่อดูว่าหัวใจมีการบีบตัวมีการทำงานดีหรือเปล่ากล้ามเนื้อหัวใจมีการบีบตัวดีไหมมีเลือดไปเลี้ยงดีไหม
อ่าโอเค อืม อืม
นะครับคือถ้าดูแล้วมันมีความเสี่ยงนิดนึงเนี่ยเขาจะสั่งตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมต่อ
อืมก็เหมือนเป็นการแบบตรวจสุขภาพไปในตัวด้วยนะหมออืมอืม
ถูกต้องใช่ครับแล้ว นอกจากตรวจหัวใจตรงนี้เรามีการเจาะเลือดละเอียดมากเจาะเลือดทุกตัว
ครับ
ยกตัวอย่างนะคนไข้ท่านนี้เนี่ยคือ ก็เป็น luxury ตอนแรกอยากจะฉีดอยากจะจัดเรียงไขมัน
ครับ
ที่ใบหน้าให้หน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้นเนาะท่านอายุประมาณ
อืมครับ
50 กว่า เป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตมาก
อืม ครับ
กำลังจะทำ road trip วางแผนว่าจะไปเที่ยว
อืม
เขาเรียกว่าขับรถแรลลี่จากเมืองไทยไปทิเบต
ครับครับเข้าใจก็คือไปเที่ยวโอ้
ทิเบตคือขับรถแบบทริปโหลุยมากเพราะท่านชอบ
ครับ
outdoor
ครับ
นะครับชอบแบบแรลลี่อะไรอย่างนี้
ครับ
ปรากฏว่าพออยากจะวางไขมันที่หน้าเราก็ policy ของเราคือทุกคนต้องปลอดภัย
คือต้องตรวจละเอียดอืม
เราก็ถึงแม้ว่าจะแค่จัดเรียงไขมันนะก็คือเอาไขมันมาปลูกถ่ายบนใบหน้าเฉยๆเนี่ยเราก็ต้องมีการตรวจร่างกายละเอียดปรากฏว่าตรวจปุ๊บปรากฏว่ามีเม็ดเลือดขาวต่ำเม็ดเลือดขาวต่ำแค่ตัวนิดเดียวนะเราก็โอเคส่งตัวละเอียดต่อปรากฏว่าสรุปสุดท้ายคือเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ครับ ครับ อุ้ย
โอ้คุณเอ็ดดี้เราคิดดูแบบเม็ดเลือดขาวลดมาเหลือแค่600กว่า
อุ้ยแต่โชคดีมากเลยนะที่เจอ
แต่โชคดีมากที่ได้ตรวจเพราะว่าโรคนี้ไม่มีอาการ
เออไม่งั้นแบบอันตรายมาก
ไม่มีอาการเลยคือมันจะมีอาการเมื่อมีอะไร attack เข้ามาเช่นเม็ดเลือดขาวเหลือ600เนี่ย สมมติอะถ้าท่านแบบ
ขนลุกเลยอะหมอ
ไปขับรถอยู่อะ
ใช่ใช่แล้วแบบมีอะไรโอ๊ยตายตายตาย
เราต้องแวะกินน้ำข้างทางอะแล้วเกิดแบบไปกินอาหารแล้วท้องเสียติดเชื้อในกระแสเลือดเสียชีวิตเลย
อุ้ยอันตรายมากอันนี้
งั้นโชคดีมากที่ท่านได้ตรวจละเอียดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้วางจัดเรียงไขมันเพราะตอนนี้คืออยู่ในช่วงรักษาตัวอยู่
ครับ เอา ทีหลังเลยครับอืม
ใช่แต่ท่านปลอดภัย
ครับโอ้โอเค
ไม่ใช่เสียชีวิตที่นู่น
อุ้ยอันนี้แบบเรื่อง
โอ้
safety อันนี้แบบโหสุดยอดเลยครับ
ใช่ดังนั้น คือบางทีคนแค่อาจจะบางคนอาจจะบอกให้ฉันปลอดภัยแข็งแรงดีแต่เราบอกไม่ใช่ บางทีคุณแม้ว่าห้องผ่าตัดอยู่นี่
you never know เนาะ อืม
ห้องหัวใจอยู่นี่
ห้องก็จะอยู่ก็คือสามารถ
อ่ะคือถ้าผ่าตัดอยู่มี emergency case ขึ้นมา
ก็คือ
อันนี้คืออย่างหนึ่งที่ผมเลือกที่นี่
อื
ดูนะสมมตินี่คือห้องผ่าตัดนะแล้วเนี่ย
มเอ้ยมันไฮโซมาก FC นี่แกฉันเดินมา19 29ถึง
ถูกนี่สี่เพิ่มไปอีก39 เพิ่มไปอีก39จะเจอห้องสวนหัวใจ
อืม ใช่ ใช่ใช่เออเนี่ย
อ่ะคือห้องสวนหัวใจมันจะเป็นเครื่องที่ต้องเอาคนไข้เนี่ยมาสวนที่นี่
อืม ครับ
คราวนี้ถ้าสมมติแบบผ่าตัดอยู่นี้เนี่ยแล้วเกิดแบบเฮ้ยคนไข้ความดันตก
อืมคือมันใกล้มากเลยเนาะ
แล้วสงสัยเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดปุ๊บเขาเข็นนี่มันครับเข็นตืดๆมานี่เลย
อืม
รอด
คือมันเป็นวินาทีมันเป็นเสี้ยววินาทีจริงๆครับ FC
ถูกต้องใช่พวกนี้มันต้องใช้เขาเรียกว่าความเร่งด่วนในการรักษาใช้หน่วยเป็นวินาที
ครับ ไม่ใช่แค่หมอผู้เชี่ยวชาญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะมันสถานที่
ถูกต้อง
อุปกรณ์
ใช่
สุดยอด
แต่คำว่าดีที่สุดเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงว่าที่เราดีดีกว่าที่อื่นนะดีที่สุดของผม
นั่นคือดีที่สุดของ
ของผม
ครับ
ของสเกลที่ผมอยากให้มันเป็นจริงๆเลย
มีรางวัลการันตีแล้ว FC
อ่ะอัน
ระดับเอเชียแปซิฟิก
นี้คือห้อง ICU เห็นไหม
อ่าโอ้ยมันติดกันหมดเลย
เราเดินแล้ว
FC มันติดกันคือมาห้องฉุกเฉินแล้วก็มาห้องผ่าตัดมาห้องศูนย์หัวใจแล้วก็ห้อง
ถูกเห็นไหม เอ๊ะ
ICU คือมันติดกันหมดเลย
ถูกคือทุกอย่างเนี่ยอะไรที่มัน emergency เขาจะเซตอยู่ในนี้หมด
อืมอุ้ยเขาวาง
อย่างเช่นหัวใจ วางแผนดีมาก
plan ดีเออจริง
แล้วทุกอย่างคือมัน smooth มันเปิดมาประตูมาทะลุมานี่โน่นหมออยู่วิ่งมาดูอะไรได้หมด
อืม
อย่างเช่นแบบเวลาสมมติเราผ่าตัดอยู่มีอะไร emergency ขึ้นมา คุณหมอดมยาบอกว่าฉันต้องปรึกษาคุณหมอที่
ครับ อืม
เชี่ยวชาญในจุดๆก็จะมีหมอทุกคนมาลุมดูคนไข้กันหมดเลย
ครับ อืม ครับ
เนาะ ICU สำคัญไงคือหลังผ่าตัดคุณเอ็ดดี้
อืม
เวลาผ่าตัดนะผ่าตัดเสร็จไม่ใช่ safe นะ สำคัญที่สุดคือหลังผ่าตัด คนไข้บางคนอาจจะพักฟื้นอยู่ข้างบนบนวอร์ดแล้วเกิดมีความดันตกมี
อืม
ปอดอักเสบมีอะไรขึ้นมาที่ต้องอาศัยการดูแลอย่างใกล้ชิด ICU สำคัญมาก
ครับ
แล้ว ICU ที่เนี่ยมีโอ้โหมีคุณเอ็ดดี้ชะโงกไปเห็นปะ มีห้องเป็นแบบ private ไม่ได้เตียงรวม
ครับ
luxu ป่ะเปิดได้นะ
Intensive Care Unit ของที่นี่นะคะก็มีความ ก็คือแบ่งเป็นห้องห้องเลยอะครับทุกห้อง
เป็นห้องๆแล้วทุกห้องก็จะมีแอร์มีมอนิเตอร์มีอะไรดูแบบ
ครับ ครับ
คือดูเห็นไหมทุกอย่างดู clean แล้วก็ดู
ครับ
private
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ standby ไว้หลายหลายคนเลยนะครับจริงๆ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับ ครับมันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะหมอมันเป็น
เนาะ
experience ที่แบบตั้งแต่ก้าวเข้ามาในโรงพยาบาลแบบรูปรสกลิ่นเสียงทั้งหมดแบบการ ประกบแบบ one by one อ่ะเหมือนอารมณ์เข้าช็อป Hermes เนาะ
อ่ะถูกครับใช่
เวอร์มากเวอร์วังมาก
จริงๆเราก็อะไรนะผมก็พอดีภรรยา
ครับ
ภรรยาคุณเนสอะครับก็พาผมไปเรียน
ครับ
Hermes 101
<laughs> จริงๆเอ็ดว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ดีนะเพราะเราแบบเหมือนพอเข้าไปแล้วเก็บเก็บเก็บมามันก็เอา
ใช่ experience
มาเออมา adapt กับ
ใช่ครับมา
เนาะ วงการแพทย์อะไรเงี้ยมันก็โอเคนะเอ็ดว่า
ถูกต้อง คือผมว่าผมอยากให้ไม่อยากให้มันให้คนไข้อะเขารู้สึกว่าแบบการผ่าตัดจะต้องมาเจออะไรที่น่ากลัว
น่ากลัวเพราะว่าตอนแรกคือเข้ามาก็แบบ คือเราก็เป็นคนไข้เนาะเราก็ worry มา
คือการจริงๆกับการมาทำ plastic surgery คือการทำให้สวยขึ้น
ครับ
ดังนั้นสวยขึ้นก็คือต้องสวยทั้งกายและใจ
และใจ
ตอนเราผ่าตัดเราก็ต้องมีความสุขกับการได้มาผ่าตัดคนที่มาเป็นญาติมาพักฟื้นมาดูแลคนไข้ก็มีความสุขกับการได้อยู่ในสถานที่สวยๆมีการบริการที่ดีแบบนี้
อืม ครับอืม ครับ ครับอืม ครับเลิศ
จริงๆในเมืองไทยเรามีหมอที่เก่งเยอะมากเลยนะ
ครับ
อะไรอ่ะแต่คนไข้อาจจะไม่รู้
อืม
แล้วบางทีหมอที่เก่งอ่ะแต่ถ้าอยู่ในที่ที่มันไม่เหมาะสมอ่ะ ก็ทำให้การผ่าตัดมันไม่
อืม
success ได้
ครับ
เราก็เลยอยากจะสร้างเขาเรียกว่าโรงพยาบาลก็คือที่มีสไตล์แบบเนี้ย
แต่
luxury จริงๆให้มาผ่าตัดก็ต้องกลับบ้านอย่างปลอดภัย
อืม ครับ
แล้วก็มีหมอเก่งๆทุกด้านอ่ะ
ครับ
มาให้บริการคนไข้
อืม
นี่แหละคือจินตรักษ์
จริงๆจากประสบการณ์ที่ไป
ครับ
โรงพยาบาลมาต่างประเทศนะรู้สึกว่าคือการบริการ hospitality ความสะอาด safety อะไรเงี้ยคือเมืองไทยว่าไม่น่าจะแพ้ชาติใดในโลกจะเห็นได้จากว่ามีเขาเรียกอะไรคนไข้ต่างชาติอะเนาะที่แบบ
ครับ จริงจริง ครับ
เขามาแบบที่แบบดูพอมีฐานะพอจ่ายได้อะไรเงี้ยที่แบบชาวอาหรับอะไรเงี้ยเห็นเยอะมากที่มาที่ประเทศไทยอะไรเงี้ย
จริง ใช่ครับ อย่างตอนนี้ใน Facebook Chat เรานะโหต่างชาติทักเต็มไปหมดเลย
ใช่ไหมครับอืม
เกาหลียังชัด
มีเกาหลีมาด้วยเหรอหมออุ้ยแล้วเขามารู้ได้ไง
<laughs> มีทักมา เออ
ก็ที่ประเทศเขาเก่งๆเยอะแยะเขามาทำถึงที่นี่
อ่ะก็ เราเป็น Center of Asia Pacific เนาะ
อ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อ่ะโถ ใครๆก็ต้องอยากมานะ
นี่หมอเชษฐ์เล่าได้ไหมครับที่ไปเที่ยวเกาหลีพา
เอาติดตม
ติดตามคนเดียว เพราะว่าเหมือนตมเกาหลีเขามอนิเตอร์ไว้อะไรเงี้ยคือหมอเขาพูดว่าจริงๆหมอไม่ได้บัฟอะไรหรอกหมอแค่แบบเหมือนเคย
วัน อ่า
mention ว่าแบบมีคนที่ทำที่เกาหลีแล้วมาแก้อะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นเรื่องจริงจริงๆเราพูดได้ปะแล้วแบบคือเขาซีเรียสขนาดนั้นนะคือทุกคนผ่านหมดแต่ว่า CEO คือติดตม
ใช่ใช่ อ่ะถูก ติดตม <laughs> ไม่หรอกคือเวลาเราอะไรนะอย่างที่เดนดี้บอกอะเราจะชอบเขียนหน้าเขียนทางโพสต์ใน Facebook อะว่าแบบคนไข้แก้จมูกมาจากเกาหลีจริงๆเราไม่ได้แบบ
ครับ อืม
discredit เราก็แค่เล่าอะเล่า story
ก็มันเป็นเรื่องจริงไหมมันก็เป็นประสบ้การณ์เนาะมัน
โอ บางทีคนไข้แก้ในจมูกในกรุงเทพหมอก็เขียนว่าคนไข้แก้มาจากคลินิกแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แล้วเคสที่มาปีที่แล้วเงี้ยครับขออัปเดตนิดนึงที่แบบที่ทำมายากๆที่สุดเงี้ย
อืม อืมครับ
มีแบบกี่ชั่วโมง
ปีนี้เลยครับ
อู้
ไม่ใช่ปีที่แล้ว
ปีนี้ก็คือเดือนมกรา
ปีนี้ ใช่
วันนี้วันที่25
ถูกปีนี้17 ชั่วโมงครึ่ง top score 17 ชั่วโมงครึ่งครับ
หมอทำอะไรคะกินหมูกระทะหรือเปล่า
<laughs> ผ่าอย่างเดียวครับไม่มีหยุดครับ
อุ้ย 17 ชั่วโมงหมอไม่หิวข้าว
ถูก
หิวสิครับแต่ก็ต้องทน
อยากให้คนไข้แบบผ่าแบบด้วยมีการรับพวกแก๊สหรือยาสลบให้น้อยที่สุดเนาะเราก็ต้องรีบผ่า
ครับ
นี่คือรีบนี่รีบเลยนะ
รีบ17 ชั่วโมงครึ่ง
นี่รีบแล้ว แต่คือคำว่ารีบของหมอคือหมายถึงไม่เบรกไม่หยุดพักเราคือเราจะพยายามแบบรีบทำ
ครับ
activity ที่มันไม่มีผลกับการผ่าตัดให้น้อยที่สุดแต่ว่าที่มันผ่าตัดนานเนี่ยคือต้องบอกว่างานผ่าตัดมันคืองาน
อืม
craft
มันคือ
มันคืองาน craft
การเย็บกระเป๋า Hermes ใช้มือเย็บ
ใช่คือแค่แบบเนื้อบางทีเราเปิดเข้าไปบางทีคนไข้นึกว่ามันง่ายเนาะมันไม่เหมือนเสริมปิด
อืม
เสริมเปิดเนื้อขึ้นไปตรงนี้ปุ๊บมันเจอเนื้อเจอกระดูกอ่อนเจอพังผืดเหนียวเหนียวเจอโครงสร้างจมูกที่ทำมาเละเทะไปหมดอ่ะ
ครับ อืม ครับ
บางทีโครงสร้างจมูกที่มันปกติอ่ะพอเราเปิดเข้าไปนะมันไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลย
อืม อืมเข้าใจเข้าใจมันพังแล้วเราต้องไปสร้างใหม่ใช่ไหมอืม
เหมือนบ้านที่มันพังไปแล้วอ่ะ เราต้องค่อยๆเอาอิฐออกทีละก้อนรื้อทีละก้อนแล้วก็ต้องค่อยสร้างมันขึ้นมาใหม่พอสร้างขึ้นใหม่มันไม่ได้สร้างง่ายๆถึงแม้จะเป็นซี่โครงบางคนซี่โครงก็แข็งบางคนซี่โครงก็อ่อนถ้าเราเจอซี่โครงอ่อนเราต้องทำยังไงเจอซี่โครงแข็งต้องทำยังไง
ครับ ครับ อืม ครับ
ดีไซน์อีกแล้วงานพวกนี้มันงานละเอียดมากจะเย็บจะทำอะไรเวลาทำเสร็จปุ๊บทุกอย่างต้อง
อืม
balance ซ้ายขวา
อืม
ไม่เท่ากันปุ๊บเราต้องเล็ม
ครับ
บางทีไม่เท่ากันรื้อใหม่ทำใหม่
ครับ
ก็มีจน คือเนื่องจากหมอเป็นพวก perfectionist ไง คือมันต้องเนียบจริงๆอ่ะ
เท่าที่รู้จักเท่าที่รู้จักกันทราบครับปีนี้ครับจะย่าง39คือใกล้40แล้วมีวันดีวันนั้นไปชมรายการพี่วูดดี้อย่างเงี้ยครับแล้วแบบเห็นว่า
เราถึงจะเลิก ครับ อ๋อ ครับ
ทางจินตรักษ์มีคุณหมอเต้ยซึ่งเข้ามาใหม่ซึ่งแบบว่ามีเป็น
อืมอืม ใช่ไหม
expert ทางด้านการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฉีดไขมันเข้าทำให้เราดู
ใช่ใช่ ต้อง
younger อย่างเงี้ย
อาจารย์เต้ยนะต้อง โอ้ยถ้าให้ดูรีวิวก็จะว้าว
ชอบการทำไขมันที่สุด เพราะมันเป็นอันเดียวที่มันเปลี่ยนชะตาชีวิตคนได้
โอ้โหอันนี้ชอบ
อืม
Hermes หรือเปล่าเนี่ยเวอร์มาก
นี่ยังจับไม่เสร็จ
ยังจัดไม่เสร็จ
ยังรอสั่งเฟอร์
รอ โคมไฟ Hermes
รอสั่งเฟอร์มาเยอะ
หมอเวอร์วังมากหมอ เชิญเลยครับ
ครับ <coughs> นะไม่คืออาจารย์เต้ยเนี่ยต้องบอกว่า
เวอร์มา กันมันเหมือนห้องรับ Hermes อะ
ถูกก็ภรรยาก็เห็นแล้วชอบ ก็เลยพยายามสร้างทุกอย่างให้ใกล้เคียง
รู้ จักกับภรรยาคุณหมอส่วนตัวเพราะว่า
ครับ
Hermes
ไอ้พวกนี้เขาก็ต้องซื้ออยู่แล้วไง
อ่าโอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจน่ารักน่ารักครับ
<laughs> เพื่อเอามาเป็นน้องน้องเค น้องบีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ โต๊ะคือแบบ เหมือนน่ะเหมือนเลยอย่างเงี้ยก็ดูแล้ววายคือ
อ่า
Hermes เลยคือห้อง Hermes เอาดีๆอ่ะ
อืมอ๋อเมื่อกี้เราเรื่องอะไรนะ
เรื่องเราเขาเรื่องไอ้นี่เรื่องทำให้แบบ
อ๋อไขมัน
เผื่อจะได้แฟนเพิ่มอีกคนนึงเนาะ
อ๋อ โอเค
บริการของ จินตรักษ์คลินิกนึกว่ามาช้อปปิ้งที่ ชองเอลิเซ่ดูดิ คือแบบมีแบบ personal เขาเรียกอะไรนะ personal butler personal purser ที่แบบดูแล รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย